เราอยู่กับเกม Shark Bite 2 นะใน Roblox ซึ่งวันนี้เป็นเกม ที่เราจะมาเล่นกันแบบพ่อลูก
แต่ว่าพ่อขอ พ่อรอแป๊บนึงนะ
โดยผมคือ MIZTER FANG เล่นกับ
คิริน
น้องคิรินเบาเสียงมือถือด้วย
โอเค
พร้อมแล้วไปได้
โอเคไปกันเลย
เรียกร้องทำไม มันพ่อเป็นเรือดำน้ำนี่แหละไปแล้วปิดประตูด้วย
โอเคโอเค
โหแล้วมืดตื่นอย่างเงี้ย
ฮะ
มืดตื่นอย่างงี้มองไม่เห็น ฉลามมาแล้ว
พ่อว่ามันขึ้นเรือผมไม่กัด โอเค
พ่อจะปราบมันโดยอยู่นี่แหละ
โอ้ทำไมอ่ะ
คิรินก็ขับตามอยู่ด้านบนดิคิรินอยู่ข้างบนนี่เหรอไม่ใช่นี่ไม่ใช่คิรินหรอก
อ๋อนี่ไงนี่ไงพ่อ เอ อ พ่อลองเปิดกันไปดิ มันใช่ดิดูดิมันใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยว่า
ไม่ตกน้ำ
เอ้ยกระโดดก่อนเฮ้ยพ่อ มันไปเองเลยอ่ะเฮ้ยพ่อ
เฮ้ยฉลามอยู่ทางนู้นเร็วๆ
พ่อผมติดผมติด
ติดอะไรอ่ะ
พ่อผมติดผมติด
ไปเดินหน้าสิเดินหน้า
ไม่พ่อผมติดอ้าว
ขับไปดิ
ผมขับไม่ได้มันติดผมติดอยู่ข้างหลัง
กระโดดดิจะไปกดค้างทำไมอ่ะ
ฮะ เห็นไหม
เอ้างั้นพ่อไปละอยู่คนเดียวไปแล้วกัน พ่อจะไปขับเรือดำน้ำแล้วกันนะ
พ่องั้นพ่อเป็นคนขับก็ได้
ได้เหรอ
ได้อยู่ได้ดิผมติดด้วย ผมติด
ติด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 อะไรวะ
เอาดูดิผมดู ผมติด
ไปติดอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะลูกเอ้ย ติดอะไรอยู่ในนั้นน่ะ
โอ้
แล้วทำไมไอ้นี่มันบังคับยังไงก่อนนี่พ่อบังคับอยู่เนี่ย
ย
นี่คือที่ยิงเหรอ
ใช่แล้วอันนี้ที่ยิง ปากกระป๋องที่ยิง
ปลากระป๋อง
พ่อสามารถยิงเรือได้เลยนะ คุณพ่อสามารถยิงได้เลยเรือสาม
ตามหาปลาฉลามเดี๋ยวนี้
พ่อไปเรือสามล้านดีกว่า
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยเจอแล้วฉลาม
โอ้ยเจอแล้วฉลาม
เฮ้ยกดผิด กดอะไร
กดกระโดดเองเหรอ
กดอะไรบีบแต่
กดลองกดบีบแต่ดิ
นี่เหรอ
หัว พ่ออันนั้นเรือสำราญเลยว่ะ พ่อเรือสำราญพ่อเรือสำราญก็ใหญ่เลยนะพ่อ
มีใครเห็นฉลามบ้าง
มี UFO ด้วยว่ะ UFO UFO เฮ้ยมี
พี่ลินจะโดนมือดิพ่อก็เล่นไม่ถนัดดิ
เฮ้ย UFO UFO UFO
UFO มันกระโดดได้อะ
เออมันตามมาว่ะ
มีใครเห็นปลาฉลามบ้าง
นั่นไงเดี๋ยวเมื่อกี้อ้ว โห ทำไมมันมีเรือแตกตีลังกาวะ
อย่าวะสิ
อ๋อขอโทษ
พูดเพราะ
ครับ แล้วไงชีพมันอยู่นู่น เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะระเบิดเนี่ย ไอ้เรือสำราญ เฮ้ยเรือสำราญ
โอ้ยตำรานชน หายไปไหนละนี่ไง
พ่อวิ่ง
มาสิมาสิอยู่ไหนอยู่ไหนมันดำน้ำอยู่เหรอ เข้ามาเข้ามา
เอาพ่อผมหลุดพ่อผมหลุดได้แล้ว
อ๋อหลุดได้แล้วก็มาดิ
พ่อผมอยู่ตรงเรือสำราญ
ได้เดี๋ยวจะไปรับเดี๋ยวนี้แหละ
ผมอยู่พ่อเป็นคนขับนะ มันจะกินผมแล้วเฮ้ย
นี่แน่พ่อยิงสกัดนี่ฉลามถูกทำลายเลยเห็นไหม
พ่อเราเล่นถึง5ด่านนะพ่อแต่ถ้าผมเป็นผมจะเลิกเลยนะพ่อ
เนี่ยเป็นแล้ว
อ้าวไม่ใช่ผมเป็นคน
ไม่ใช่ <laughs> นี่เล่นตัวนี้ใช่ไหม
อันนั้นเป็นตัวปลอมใช่ไหม พ่อผมจะชวนให้ผมจะชวนพ่อให้ อ่ะชวนละ
ไป
ไปสิ
เราอยู่บนเรือ Combat Boat
บินไหม พ่อเรือผมสามารถ กระเด้งได้ด้วยนะพ่อมันกระเด้งได้อะเรือผมเนี่ย พ่อเรือผมสามารถกระเด้งได้นะ พ่อเรือผมสามารถกระเด้งได้นะ
มา
ไปกัน
เราให้พ่อไปนั่งก่อน เฮ้ยมันมาแล้วเหรอ
พ่อรีบ มันมาแล้ว
ได้สิเจอกันนี่แน่
เว้ย
นี่แน่นี่แน่
ขาดครึ่งไปครึ่งพ่อขาดครึ่งไปครึ่งนึงเลยพ่อ
อะไรขาดอะ
เอ้ยเฮ้ยพ่อ
เรือเหรอ
โอ้ยเรือขาด
เรือขาดไปได้ยังไงเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยแย่แล้ว แย่แล้ว
โอ้ยอยู่ด้วย
มันไม่เห็นพ่อมันยังไม่เห็นพ่อเสร็จฉันแหละนี่แหละนี่แหละนี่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 โดนโดนโดน
มันเห็นผม มันเห็น ผม มันเห็นผมด้วย
เฮ้ยมันมาแล้วว้า ช่วยด้วยว้า เอ๊ะ มันรับประทานพ่อไปแล้วมันไม่ใช่ปลาฉลามนี่หว่ามันเป็นไดโนเสาร์
ฮะฉลามมีเสาเหรอ
ใช่เป็นไดโนเสาร์
คอยพ่อเราสามารถสร้าง
เดี๋ยวพ่อจะสแกนตรงนี้ให้
ฮะ
คิรินอยู่ไหนแล้วเนี่ย
สแกนเลยเหรอ
อ้าวคิรินก็ตายแล้วเหรอ
ใช่สิ
อ้าว
ก็ตาย
อ้าวสวัสดีลูก เจ้าก็ตายเหมือนกันเหรอเนี่ย
ตายแล้ว
ไม่ตายเราหลุดออกมาเราแค่หลุดออกมาจากโลกจำลองครับ เราไม่ได้ตายซะหน่อย
เฮ้ยแต่ว่าเรือนั้นก็เสียอุ้ยพ่อเรืออะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ
เอ้ยเรามีชิงช้าสวรรค์ด้วยเหรอ
เออจริงด้วยว่ะ
วะอีกแล้วเหรอ
อ๋อขอโทษอีกว่าขอโทษขอโทษเออ อ๋อพ่อจะเอาเรือนี้ได้ไหมมันเป็นไรเธอไททานิก ไททานิก
ก็มันแพงอ่ะ
เออ
เฮ้ยนี่ใครอ่ะทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
ไหน
เนี่ยทำหน้าแบบมีปัญหากับชีวิต หน้าเครียดจัด เขาเรียกว่าหน้าอะไรนะ
เขาแค่เครียดเฉย
นี่แน่ขอรูปหน้าหน่อยนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ หายเครียดจงหายเครียดเดี๋ยวนี้ ก็หันได้
เออจริงเลยว่ะ
วะแก้วเหรอ
เอ้ยอีกละ เอ้ยปลาฉลามออกมาแล้วจ้าวะอู้อีกแล้ว เราจะเป็นการตอนนี้การติดว่าตอนนี้เป็นการอะไร การมีคอปเตอร์เฮ้ยพ่อคอปเตอร์ คอปเตอร์คอปเตอร์
คอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ก็ขับไปสิ
พ่อคอปเตอร์ คอปเตอร์นะพ่อ เฮ้ยมี2-3 คันเลยพ่อคอปเตอร์มี2-3 คันเลย ตรงนั้นอีกหนึ่ง
เฮ้ยตอนนั้นคีบกลับไป ตอนนั้นมีผู้ประสบเหตุ ปลาฉลามกำลังจะเล่นงานเราต้องรีบไปช่วยผู้คน เร็วเข้า
โอ้โหจอมค้าง รีบไปแล้วรีบไปแล้วรีบโอ้โหมีคนช่วยโอ้ยมีคนมีคนมีคน
ช่วยคนขึ้นมาจอดรอก่อน ขึ้นมาเลย ดีมากไป
ไอ้หลามหายไปไหนแล้ว ปลาฉลามหายไปแล้วอ่ะเฮ้ยคีบอยู่ตรงนู้นมันหนีไปนู้นมันหนีไปนู้นมันหนีไปนู้นโอ้โหพ่อเฮ้ย อยู่ตรงนี้อยู่อย่างโอ้ ยิงมันยิงมันอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องบีบเสียงดัง บีบแต่ทำไมไม่มีอะไรขวางซะหน่อยไม่ต้องบีบ
โอ๊ย
แล้วไอ้เรือเล็กนี่มาชนทำไมเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยคนมันขึ้นได้ด้วย
เฮ้ยเร็วๆไปดิ
มันขึ้นได้มันขึ้นได้พ่อมันขึ้นได้
โดนเมื่อกี้โดนไปแล้วไปไหนแล้วเนี่ย
พ่อคนนี้พ่อไอ้คนนี้มันขึ้นได้อะไอ้หัวเหลืองมันขึ้นได้อะพ่อ ไอ้คนเนี้ยมันขึ้นได้อะพ่อ เอาเขาหนีไปเอ้าทำไมคนนั้นถึงกระโดดวะ
วะอีกแล้ว
โอ้ยอีกแล้วขอโทษ ชอบอีก
เฮ้ยมาแล้วอยู่ไหนเอ้ยโอ้โหโดนชนเข้าไปเต็มๆยุ่งละ โดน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  อยู่ไหนละแก ที่นี่ไม่ต้องบีบเสียงมันดังโอ้โหอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้หลามรู้ดีกว่าไอ้หลามรู้
ย้ายจุดย้ายจุด
พ่อผมพ่ออยู่ตรงนี้เลย พ่อผมจะได้บอก พ่อเงียบๆพ่อเงียบๆก่อนพ่อเงียบๆก่อนคอปเตอร์กำลังจะมาคอปเตอร์คอปเตอร์มาคอปเตอร์ช่วยคอปเตอร์ช่วยหน่อยคอปเตอร์ช่วยหน่อย
โหมไปไกลแล้วอ่ะ ไปตรงนู้นเลยอ่ะ คอปเตอร์ไม่เห็นเราอ่ะ
ฮะ
คิรินก็ออกมาดิ
พ่อผมอยู่ตรงนี้เลยอ่ะมันปลอดภัยมาก
ปลอดภัยตรงไหนเดี๋ยวมันมากัด
ผมอยู่ข้างล่างอ่ะเอ้ยแล้วผมออกไม่ได้ด้วย เรื่องผมออกไม่ได้โอเคขอบคุณ ขอบคุณนะ
เราต้องอพยพไปที่อ้าวจบหมดเวลาแล้วล่ะ
เฮ้ยพ่อ
นำทีมเฮลิคอปเตอร์ไปชนะคืออะไรอ่ะ
อ๋อเราต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์เหรอเนี่ยมันจะช่วย
แล้วเราจะไปขึ้นยังไง
อ๋อมันจะไปขึ้นมันจะไปเอ้า เฮ้ย
อยู่ทางนี้
อยู่ทางนี้เอ้าไม่สนใจเลยไม่สนใจอ่ะเฮ้ยพ่อมันจอดแล้วมันจอดแล้วมันจอดแล้ว
ไหน
เห็นไหมมันจอดไหมมันจอดแล้วมันจอดแล้วกระโดด
มาช่วยเรามาช่วยเรามาช่วยทางนี
พ่อ้กระโดดไปก่อนเลยนะพ่อตรงนั้นคือของพ่อกระโดดไป
เราต้องไปทางนั้นเหรอโหต้องว่ายน้ำไปโคตรไกลเลย
รีบไปเร็ว พ่อรีบไปเร็ว
กระโดดน้ำกระโดดน้ำดึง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 
เราไปกันคอปเตอร์เราอยู่ตรงนี้คอปเตอร์เราอยู่ตรงนี้ ออกซิเจนผมก็จะหมดแล้วอย่าไปเจ็บ รีบไปเร็วพ่อรีบไปเร็วก่อนที่คอปเตอร์จะกำลังจะไปรีบไปเร็ว
เฮ้ยฉลามมา
ครับ ฉลามมาด้วยเอ้ยเราต้องตายแน่
นี่แหละนี่แน่
ช่วยด้วยผมตายแล้ว
ไม่แกกินลูกฉัน ข้าจะแก้แค้น แก ไปไหน
แล้วคอปเตอร์ไปแล้วไม่นะพ่อคอปเตอร์ไปแล้ว
คอปเตอร์ทิ้งไปแล้ว อ้าวฉลามถูกทำลาย ถือว่าได้ล้างแค้นให้ลูกชายแล้วนะ ที่หนึ่งเลย เป็นไงล่ะ แต่ทำไมมันขึ้นว่าพ่อตายล่ะอ๋อพ่อไม่ได้ขึ้นเครื่องบินไง ไม่ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีไปไงมันถือว่าไม่ชนะ
พ่อผมโดนไอ้หลามมันเล่นงานก่อนเลยอ่ะ
ใช่มันเล่นงานเลย
มันรู้ว่าเรากำลังจะหนีไปใช่ไหม
ใช่มันดัก
มันรู้ว่าเรากำลังจะหนีไปใช่ไหม
มันมาดักคนหนีไง อีก 20% โดนแน่
พ่อ มาเกียมัน
อ้าว 22% นี่หว่า
พ่อเมื่อกี้ผมเกือบตายเลยแต่ว่าผมตายแล้วแต่ถ้ามันล้างแค้นอีกใช่ไหมพ่อต้องยิงมันนะ
ได้เลยพ่อจัดการเอง
คุณพ่อ เราได้พ่อ ผมได้ไอ้นี่มาแล้วนะ ฉลามทอง
ฉลามทอง
ไม่ใช่
ไปโหไปตอนกลางคืนด้วยมืดอ่ะ
ผมได้ฉลาม โห ไม่มีฉลามทองหรอกพ่อ
นี่นะนี่นะยิงก่อนเลยยิงก่อนได้เปรียบยิงไม่ได้
โอเคพ่อคุณพ่อเห็นไหม พ่อโอเคไหม โอเคพ่อเดี๋ยวผมไปหาฉลามนะ ตอนนี้เวลาเรามืดมากตรงนี้เหมือนจะ เป็น พ่อผมไปดับแล้ว ไปดับแล้วพ่อเมื่อกี้
ไฟดับอะไรที่ไหน พี่ดินเปิดปิดไฟเล่นทำไมอะ
โอเคพ่อโอ้โหมีคนยิงกันด้วยเฮ้ยปลาฉลามอยู่ไหนกันเนี่ย อุ้ย พี่จะมีเรือแตกข้ามเรือแตกอยู่นี่
อ้าวเช้าแล้ว
พ่อผมได้เรือแตกด้วย ฝีมือของฉลามแน่เลยพ่อ
เรือแตกนี้ต้องเป็นฝีมือของฉลามแน่ๆได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
เฮ้ยนี่ไงพ่อแล้วตัว
ไหนอะ
ไม่ใช่แล้วตัวคือของเรือ
วนกลับมาวนกลับมา คีบอยู่ตรงนั้นไงไปเร็ว อยู่ไหนวะเนี่ย เจอแล้ว โดนไป1 เม็ดโดนไป1 เม็ด โดนอีกเม็ดนึงดังตึกเลยดังตึก ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยอย่าบีบแต่ โดน เรือยังอยู่เรือยังอยู่ให้มันตามมารอดมา เออตามมาดิตามมาดิตามมาดิเออ คิรินยา อีขับต่อไปอย่าหยุดโดนโดนโดนนี่แหละนี่แหละ ตามมันเลย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ <laughs> ตามเราไม่ทันตามเราไม่ทัน นี่แน่นี่แน่เอาดิ เอาดิ หายไปไหนแล้วเนี่ย แต่เสียงมันยังตามเราอยู่นะมันไล่เราอยู่ ขับต่อ ดำน้ำลงไปแล้ว
ป่านี้ขาดไปครึ่งนึงแล้วพ่อป่านี้ขาดไปพ่อป่านี้ขาดไป2ท่อนแล้วนะพ่อ โอ้พ่อแต่เรือเรายังแข็งแกร่งใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่เรือแข็งแกร่งอยู่
พ่อเรือเราแข็งแกร่งใช่ไหม มันตามมา
เอ้ยมันตามอยู่ตามอยู่ โอ้ยยิงไม่โดนนาทีมันไม่โดนแบบเต็มเต็มเน้นๆนาทีวะ เดี๋ยวก่อนนะพ่อก็วะแล้วเนี่ยตอนนี้พ่อวะด้วยแล้วเนี่ย เราจะไม่วะเราต้องแบบครับใช่ไหม เราจะพูดเพราะๆเราจะพูดเพราะๆกัน
พ่อ
ฉลามมาแล้วครับยิงมันเลยครับ <laughs> โดนฉลามกินแล้วครับ อะไรเนี่ยไม่คิรินหยุดเรือทำไมอ่ะ
ไม่ก็
ขับอยู่แล้วหยุดทำไมอ่ะ
มันกระตุกอ่ะ
ไม่ได้การละแค่กระตุกแบบนี้เราไม่มีทางชนะฉลามได้
โอ๊ยปุ๊บได้เจ๊พ่อ ว้าวยังไม่ตายว้าวว้าวยังไม่ตายว้าย
เดี๋ยว เบาๆเบาๆเสียงดังเสียงดัง
พ่อเอ้าพ่อไม่ ไอ้พ่อผมอยู่ในท้องฉลามอ่ะ
งั้นวันนี้เราก็คงต้องพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเราสองพ่อลูกผม MIZTER FANG และ
มิสเตอร์คิริน
ต้องขอตัวลาไปก่อน
นะบ๊ายบายลาก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบายขอกดติดตามกดแชร์กด
ย
subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม
อยู่วันนี้ก็เล่นเสร็จแล้วนะคราวหน้าเราค่อยมาเล่นต่อนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย